สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดระทึกคลัสเตอร์ใหม่นักเรียนโรงเรียนกีฬาติดโควิดแล้ว หกสิบ คน วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นายจิตตเกษมนิโรธนรัตน์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครสวรรค์นำนักเรียนกีฬาในสังกัดของเทศบาลนครนครสวรรค์เข้าตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งหมดอีกครั้งหลังจากตรวจพบนักเรียนติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สี่ คนก่อนแพร่กระจายไปสู่กลุ่มนักเรียนด้วยกันและติดเชื้อแล้วกว่า หกสิบ คนนายจิตตเกษมกล่าวว่าหลังจากตั้งจุดตรวจเชิงรุก Rapid Antigen Test กับประชาชนทั่วไปในพื้นที่รับผิดชอบเขตเทศบาลนครนครสวรรค์สองวันที่ผ่านมามีประชาชนเดินทางเข้ามาตรวจหาเชื้อโควิดกันอย่างต่อเนื่องล่าสุดเจ้าหน้าที่พบคลัสเตอร์ใหม่เป็นกลุ่มนักเรียนโรงเรียนกีฬาในสังกัดเทศบาลนครนครสวรรค์ติดเชื้อแล้วกว่า หกสิบ คนเจ้าหน้าที่ได้สอบสวนโรคพร้อมตรวจสอบความเชื่อมโยงระหว่างบุคคลของกลุ่มนักเรียนดังกล่าวก่อนที่จะนำนักเรียนที่ติดเชื้อทั้งหมดเข้ากักตัวและรักษาตามระบบของสาธารณสุขอย่างเร่งด่วนส่วนการตรวจเชิงรุก Rapid Antigen Test จะยังคงเดินหน้าตรวจอย่างเต็มระบบต่อไปโดยจะนำประชาชนกลุ่มเสี่ยงในชุมชนต่างๆในพื้นที่เขตเทศบาลนครนครสวรรค์เข้าทำการตรวจในระบบหากทราบผลเป็นบวกก็จะตรวจด้วยระบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกครั้งเพื่อเป็นการสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้ได้โดยเร็วที่สุดท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ